สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมkunrich Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาทำตามคำขอครับ ขอไป 10 ไลค์นะครับ ตอนนี้ก็มี 11 ไลค์นะครับ กับการทำ boot logo นะครับ เปิดเครื่องสำหรับ Android MTK นะครับ ได้เฉพาะ Android MTK นะครับ เพราะว่า Android MTK เนี่ยจะสามารถใช้ Flash Tool Flash ได้นะครับ ผมทำเป็นอยู่แค่ CPU เดียวนะครับ CPU MTK นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องลง VROM Driver ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการลงให้คลิกเข้าไป เดี๋ยวผมถ้ายังไงผมจะอัพไฟล์เหล่านี้ไว้ให้บนไดนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ ก็อย่าลืมถ้าลืมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็วิธีการติดตั้งให้คลิกไปที่ install driver นะครับ แล้วกดอนุญาตไปนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ พอร์ตไอ้ VROM driver เนี้ยมันคืออะไรกันนะครับ คือมันเป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมกับมือถือนะครับ จะทำให้ไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆของ Android โปรแกรม Flash 2 โปรแกรม MTK2 อะไรพวกนี้มันสามารถเข้าถึงเครื่องของเราได้ รู้จักเครื่องเราว่ามันเป็น Android นะครับ โอเค เราจะไปดูกันว่ามันติดตั้งหรือยังเข้าตรงไหนนะ จัดการอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือพอร์ตไอ C เอไม่ใช่ C พอร์ต VCOM นะครับ ผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามีพอร์ตเพิ่มขึ้นมา อันนี้คือพอร์ตของ Android นะครับ ก็มันจะขึ้นอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วครับ โอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มขั้นตอนการ Backup ROM นะครับ เพื่อจะเอาไอ้ไฟล์ logo.img ออกมาดัดแปลงนะครับ โอเคผมลืมเปิดเครื่องให้ดู ตอนนี้โลโก้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นะครับ โลโก้เป็นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาเปลี่ยนโลโก้เปิดเครื่องตัวนี้นะครับ ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ โอเคก่อนอื่นก็มาที่ NCK MTK นะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรม Backup ROM นะครับ เข้ามาที่ Service นะครับ แล้วเลือกที่ไออะไรวะ Dump Phone Firmware นะครับ ไม่ต้องเอาไอตัว User Data ก็ได้นะครับ ก็กดไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่โทรศัพท์นะครับ หรือแท็บเล็ตก็ได้ครับ ตัวที่ผมใช้ผมลืมบอกไปมันเป็นแท็บเล็ตรุ่น MGT นะครับ A2 นะครับ เก่าแล้วตั้งแต่ 2014 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็หลังจากที่เรากด Dump Phone Firmware ไปนะครับ ให้เรามาที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ต่อสาย USB เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ ก็จะนานนิดนึงนะครับ มันก็ทำการ backup ROM ตัวนี้ก็จะเป็นพวก boot img นะครับ uboot แล้วก็โลโก้ เราได้โลโก้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ backup ตัว Android นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ สำหรับวิธีการทำตัวโลโก้นี้ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ได้กับ Android ที่มันเก่าๆหน่อยนะครับ ที่ผมเคยลองทำก็ Android 5 ลงมานะครับ พวก Android ใหม่ๆนี่มันอาจจะมีการล็อกโทรศัพท์ไปนะครับ เราต้องรู้วิธีการปลดล็อกถึงจะสามารถเข้าถึงไฟล์ระบบมันได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Android 4.2.2 นะครับ เป็น Android KitKat เก่าเลย โอเคครับผมหลังจากที่ได้ไฟล์ Backup ROM มาแล้วนะครับ เราก็ถอดออกก่อนก็ได้ครับ โอเค แล้วมันจะเซฟไปที่ Drive C นะครับ เราก็ไปตามหาไฟล์นี้ก่อน ในเอกสารนะครับ แล้วก็ Android MT MTK นะครับ แล้วก็ Firmware Backup นะครับ อยู่ลงท้ายด้วย 34 นะครับ 34 เอาไฟล์ตัวนี้ผมจะขอมาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเค ตั้งชื่อว่า BK นะครับ แต่อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งตามผมก็ได้ ก็โอเคแล้วครับ แต่ว่า เราได้ไฟล์ ตัว ไหนฮะ นี่ได้ไฟล์ตัวโลโก้มาแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่เป็น ไฟล์ .img นะครับ หรือว่า .bin นะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขมันได้นะครับ วิธีการทำให้เป็นไฟล์นั้นนะครับ เราต้องไป backup ROM ใหม่ครั้ง ที่เราทำเมื่อกี้นี้คือ เราต้องการไฟล์นี้ครับ ไฟล์ข้อมูลเกี่ยวกับ CPU เครื่องนะครับ เพื่อจะให้ flash tool ไปก๊อปไฟล์โลโก้ที่เป็น .img หรือ .bin นะครับ ออกมาเพื่อแก้ไขนะครับ โอเค เราก็เปิด flash tool ขึ้นมาเลยครับ ผมใช้ flash tool จาก MTK2 นะครับ ตามจริงก็โหลดแยกก็ได้ครับ แต่ว่าไอตัวนี้มันมีหลายอย่างดีนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ เราก็เลือกดาวน์โหลด เลือกช่องแรกนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเลือกเป็น MTK all one นะครับ DA นะครับ .bin โอเคนะครับ โหลด แล้วก็เลือกไฟล์ครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ CPU ไอตัวที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ กดไว้แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็มาที่อันเมนูที่ 3 นะครับ เราก็เปิด backup ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลเกี่ยวกับ CPU เครื่องนี้นะครับ ให้เรา ค้นหานะครับ ค้นหาคำว่าโลโก้นะครับ โอเคครับ เจอแล้วครับ แล้ว Copy ตรง นี้นะครับ Copy ตรงนี้มา โอเค ต้องเป็น partition ของโลโก้กันนะครับ ตัวนี้นะครับ โลโก้ แล้วก็มาก๊อปตัวนี้ ก๊อปตัวนี้มานะครับ Copy หลังจากนั้นก็เพิ่ม แล้วก็เลือกตำแหน่งไฟล์นะครับ เลือกว่าจะให้ไฟล์เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ตั้งชื่อว่า logo dot ปกติเขาใช้ dot อะไรนะ dot bin นะครับ ปกติใช้ dot bin bin นะครับ โอเค กดบันทึกเลยนะครับ แล้วมันจะถามไอตัว address นะครับ คือที่อยู่ของ ไฟล์ในเครื่องนะครับ มันนี่คือที่อยู่มันนะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์นะครับ copy ไปวางเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นกดไอ้ปุ่มเขียวๆนี้นะครับ โอเค เราก็มาที่ เดี๋ยวนะผมเปิดจอ เราให้เรามาที่นะครับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ต่อสายเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่กดปุ่ม ไอ้ลูกศรนั้นแล้วนะครับ ต่อสายไปเลยครับ แล้วมันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ทำการโหลดโลโก้ออกมา โอเคครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์โลโก้มาแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ logo.bin แล้วเราก็มาที่ LogoBuilder นะครับ ตัวนี้ ไอโปรแกรมทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะ อัพขึ้นไดไว้ให้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ลากเข้ามาใส่โปรแกรมนี้ลากไม่ได้นะครับ กดสร้างนะครับ สร้างโปรเจกต์แล้วก็ ไปที่ Desktop เลือก logo.bin แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อจะเก็บไฟล์ที่มันอยู่ใน logo.bin นะครับ ผมสร้างไว้แล้วผมจะเก็บไว้ในคำว่า rom นะครับ rom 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 ตัวนี้กดโอเคไปครับ แล้วมันจะโหลดไฟล์โลโก้ที่ เอ้ย ต้องบอกว่าโหลดไฟล์รูปภาพที่อยู่ในโลโก้นะครับ นี่ครับ รูปทั้งหมดก็จะขึ้นมาให้เราเห็น เราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ที่มันเป็นโลโก้ หรือว่าใครอยากเปลี่ยนอย่างอื่นด้วยก็ได้ครับ มันจะมีพวกเปอร์เซ็นต์แบตหรืออะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เตือนว่าชาร์จไม่เข้าหรือว่าแบตไม่เข้าอะไรพวกนี้ด้วย ใครอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ เราก็มาที่โลโก้ เอ้ยไม่ใช่ ไฟล์ ROM นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ ROM โอเค เราจะแก้ไขตัวไหนบ้างนะ ผมจะแก้ไขตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ แต่ผมจะทำไฟล์เดียวแล้วเซฟเป็น2ไฟล์นะครับ ใช้ Photoshop นะครับ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยครับ ไปที่ ROM แล้วก็เลือก ตัวนี้มาเลย โอเค เราก็จะสร้าง layer ใหม่ ลบทิ้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครอยากตกแต่งแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เอาโลโก้ไปใส่อะไรพวกนี้ โลโก้ทำไงวะ โลโก้ผมอยู่ไฟล์ไหนเนี่ย โอเค อยู่โฟลเดอร์นี้ อันนี้ผมจะตัดต่อแบบหยาบๆเลยนะครับ ผม แบบ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆครับ แล้ว ก็อยากใส่อะไรเพิ่มก็สามารถใส่ได้นะครับ จะไม่เป็นสีขาวดำก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์ 600 นะครับ กึ่งกลางก็คือ 300 จะจัดกลางหรือไม่กลางก็ได้นะครับ แต่ผมชอบให้มันอยู่กลางๆ โอเค 300 นะครับ โอเคแล้วครับ ก็ผมจะเอาแค่นี้นะครับ แบบทำแบบรีบๆแล้วก็กดเซฟไปเลยครับ เลือกเป็นไฟล์ PNG นะครับ แล้วก็คลิกตรงรูปภาพหนึ่งครั้ง กดบันทึกนะครับ มันถามว่าต้องการเขียนทับไฟล์ไหม เราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็เซฟอีกรอบนะครับ เซฟอีกรอบ เป็น PNG เหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ img 38 นะครับ เอ้ย 38เหมือนกัน 39 นะครับ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย ไม่ใช่กดดาวน์โหลด กดเซฟดิ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ไฟล์โลโก้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำให้โลโก้มันกลับคืนนะครับ เป็นไฟล์ .bin เหมือนเดิม ก็กดที่ make นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วครับกับวิธีการทำโลโก้ หลังจากนั้นเราก็จะไปแฟลชลงเครื่องกันนะครับ โดยผมขอเอาตัวนี้กลับไปใน backup นะครับ แล้วก็ไฟล์โลโก้อยู่นี่นะครับ อยู่ในไฟล์ที่เราเลือกตอนที่เราสร้างรูปภาพออกมานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับ CMD หรือ TWM ได้นะครับ มันจะเป็นตัวอัปโหลดแบบสามารถแฟลชผ่านมือถือได้นะครับ โดยไม่ใช่ flash tool แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ flash tool นะครับ ผมจะออกมาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเค เราก็ไปที่ flash tool กันเลยครับ โอเคครับ เลือกไอ้นี่โปรแกรมนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ มันต้องเลือกทุกครั้งนะครับ เลือกไอ้ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราก็ไอช่องที่2นี้ครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ CPU ที่เรา backup มานะครับ อยู่ใน backup นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราเลือกเฉพาะโลโก้นะครับ ถ้าเราเลือกอย่างอื่นด้วยมันจะแฟลชนานนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะข้อมูลหายนะครับ ถ้าแฟลชเฉพาะโลโก้เฉยๆมันจะไม่หายนะครับ ข้อมูล โอเค ไปเลือกไฟล์ที่เราสร้างไว้เลยครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ต่อมือถือกับคอมได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดจอมือถือก่อน โอเค ขอจอเล็กนิดนึงนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ ติ๊กถูกที่โลโก้ตัวเดียวนะครับ เลือกเป็น Load Only นะครับ ถ้าเลือก Format นะครับ มันจะลบ partition ทั้งหมดเลยนะครับ พวก Android Data พวกอะไรข้อมูลอย่างนี้ก็ลบหมดนะครับ ให้เลือกเป็น Load Only นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ จากนั้นให้มาที่โทรศัพท์นะครับ ให้ดึงสายออกก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอมันทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลลงเครื่อง โอเคครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ วิธีการลงโลโก้ เราก็จะมาเปิดดูกันเลย นี่นะครับ ก็ได้แล้วครับ เป็นเหมือนในคอมเดะเลยนะครับ เอาอยู่ไหนวะ นี่ครับ เป็นเหมือนไฟล์นี้เลยนะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวโอเค เราจะมาเทียบกันนะครับ กดเปิดแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้สำหรับ Android EP ที่ 1 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ Android EP ที่ 2 จะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ